สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ BoonNews ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชม BoonNews ได้ทาง Facebook BoonNews YouTube ข่าว BoonNews ค่ะ และสามารถรับชมทบทวนได้ใน ซูม ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี จี บี เอ็น ด้วยค่ะ ในช่วงนี้ค่ะ เราไปเริ่มต้นกันที่ ข่าวบุญดีๆนะคะ ที่ทางศูนย์ปฏิบัติธรรมวิหารแดงจังหวัดสระบุรี จัดพิธีทอดผ้าป่ายกค้ำฟ้ามหามงคล อาคาร แปดสิบ ปี หลวงพ่อธรรมชโย เราไปรับชมและก็ร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ
เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คณะเจ้าภาพพร้อมด้วยเหล่ากัลยาณมิตร ผู้มีความมั่นคงในพระรัตนตรัย ได้พร้อมใจกันสั่งสมบุญ ทอดผ้าป่ายกค้ำฟ้ามหามงคล อาคาร แปดสิบ ปีหลวงพ่อธรรมชโย ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมวิหารแดง จังหวัดสระบุรี วันนี้ทุกท่านได้มาร่วมกันทอดผ้าป่า เพื่อสร้างความเจริญแก่พระพุทธศาสนา ย่อมมีอานิสงส์ให้ความเจริญรุ่งเรืองย้อนกลับมาสู่ตนเอง ดังที่พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร เคยกล่าวไว้ว่า เมื่อให้ความเจริญแก่พระพุทธศาสนาแล้ว ความเจริญก็หันมาสู่ตัว สำหรับพิธีทอดผ้าป่าในเดือนนี้ มีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา ครอบครัวทวีรวย นำโดยกัลยาณมิตรทวี กัลยาณมิตรปราณี กัลยาณมิตรเพียรใจ กัลยาณมิตรดรุณี โรจนสินวิไล และครอบครัว ร่วมกันเป็นประธานผ้าป่า อีกทั้งยังได้รับความเมตตาจากพระมหาประภัส จิระวังโส ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย เป็นประธานสงฆ์ นำประกอบพิธีกรรม และนำปฏิบัติธรรม กันใจให้ผ่องใสตามหลักวิชา เมื่อใจของทุกท่านผ่องใสดีแล้ว จึงเริ่มประกอบพิธีทอดผ้าป่า โดยเรียนเชิญกัลยาณมิตรเพียรใจโรจนสินวิไล และกัลยาณมิตรดรุณีโรจนสินวิไล เป็นประธานนำกล่าวคำถวายผ้าป่า จากนั้นได้อาราธนาคณะสงฆ์พิจารณาผ้าป่า พิธีกรรมถัดมา คณะเจ้าภาพได้เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายต่างๆ ดังนี้ กัลยาณมิตรเพียรใจโรจนสินวิไล และกัลยาณมิตรไมตรีโรจนสินวิไล นำกล่าวคำถวายอาคารปฏิบัติธรรม ส่วนกัลยาณมิตรดรุณีโรจนสินวิไล และกัลยาณมิตรอรพิน สุขสุนัย นำกล่าวคำถวายสุขพิมาน ก่อนที่กัลยาณมิตรสายบัว เหมือนเนื้อทอง และกัลยาณมิตรครณี พันอนุกูล จะได้นำกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม จากนั้นกัลยาณมิตรเดชา ตั้งปณิธานสุข และกัลยาณมิตรสกุลทิพย์ ตั้งปณิธานสุข เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายภัตตาหาร ลำดับสุดท้าย กัลยาณมิตรดรุณี โรจนสินวิไล นำกล่าวคำอธิษฐานจิต พร้อมทั้งร่วมกันถวายปัจจัยไทยธรรม ด้วยความเคารพในทาน มีความปิติเบิกบานใจในการสร้างมหาทานบารมี และในวันเดียวกันนี้ได้จัดให้มีพิธียกค้ำฟ้ามหามงคล แม้จะอยู่ท่ามกลางแสงแดดอันแผดกล้า แต่ทว่าหัวใจของทุกท่านกลับชุ่มเย็นไปด้วยสายทานแห่งบุญที่ได้มาช่วยกันค้ำจุนพระพุทธศาสนา สร้างอาคารปฏิบัติธรรมที่จะใช้กันแดด ลม ฝน อำนวยความสะดวกให้พระภิกษุสงฆ์ได้บำเพ็ญสมณธรรม พร้อมกับน้อมนำพระพุทธธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแผ่ขยายไปสู่ใจชาวโลก อีกทั้งยังใช้เป็นสถานที่อบรมเยาวชน ที่จะเข้าร่วมโครงการบรรพชา สามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งในวันนี้กัลยาณมิตรเพียรใจ โรจนสินวิไล และกัลยาณมิตรดรุณี โรจนสินวิไล ได้เผยความรู้สึกปลาบปลื้มปิติใจ เหมือนเช่นทุกครั้งที่ผ่านมา พร้อมทั้งกล่าวชื่นชม นักสร้างบารมีพันตะวัน หัวใจไม่เกี่ยงเคียงข้างไปดุสิตบุรี พี่น้องชาวจังหวัดสระบุรี ผู้มีหัวใจดวงเดียวกัน ได้มาช่วยกันสร้างอาคารปฏิบัติธรรม เพื่อน้อมบูชาธรรม หลวงพ่อธรรมชโย ผู้เป็นที่รักและเคารพยิ่งของลูกๆทุกคน
พี่น้องของพวกเราผู้นำบุญลูกพระธรรม พันหัวใจไม่เกี่ยง เคียงข้างไปดุสิตบุรีชาวจังหวัดสระบุรีทุกท่าน มีหัวใจดวงเดียวกัน ที่จะสร้างอาคาร แปดสิบ ปี เพื่อบูชาธรรมหลวงพ่อธรรมชโย ผู้เป็นที่รักและเคารพยิ่งของพวกเราทั้งหลาย ภาพที่อยู่เบื้องหน้าของทุกท่าน เป็นพิธียกค้ำฟ้ามหามงคล การก่อสร้างรวดเร็ว เป็นอัศจรรย์ ด้วยดวงใจอันมุ่งมั่นของพี่น้องยอดนักสร้างบารมี ชาวจังหวัดสระบุรีทุกท่าน ที่ไม่ย่อท้อ เชิญชวน ชักชวน เจ้าภาพมาจากทุกอำเภอ ในเขตจังหวัดสระบุรี รวมไปถึงต่างจังหวัดด้วยนะคะ เงินเล็กน้อยกองเล็กกองน้อยผสมกัน เป็นกองใหญ่ ทำให้อาคารหลังนี้จะต้องใช้งานได้ภายในโครงการบรรพชาสามเณรที่กำลังจะมาถึง จะต้องมีหลังคา คุ้มแดด คุ้มฝนให้กับพวกเรา ภายในเดือนเมษายนนี้ บุญในครั้งนี้ อาคารหลังนี้ ได้รับความเมตตา ได้รับนามอันเป็นสิริมงคลอย่างยิ่ง คืออาคาร แปดสิบ ปีหลวงพ่อธรรมชโย ในศูนย์สาขาเรียกว่าเป็นจังหวัดแรกที่ได้รับเมตตานามอันเป็นมงคลนี้ จึงอยากจะขอกราบเรียนเชิญทุกท่านได้มาเอาบุญด้วยกัน มาสร้างอาคารหลังนี้ด้วยกัน เป็นกตัญญูบูชา แด่หลวงพ่อธรรมชโย ที่ท่านจะสิริอายุวัฒนะครบ แปดสิบ ปี ในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนที่กำลังจะมาถึง
วันนี้ก็เป็นวันที่ปลื้มมากๆอีกวันหนึ่งนะคะ ซึ่งได้นึกถึงนะคะว่าในบางประเทศการสร้างวัดก็จะเป็นการสร้างวัดประจำตระกูลของมหาเศรษฐี ตระกูลเดียวเหมาเป็นวัดวัดไป ซึ่งเวลาที่พระพุทธศาสนาจะยืนยาวอยู่ไหม ความมีส่วนร่วมของทุกคนเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ศูนย์ปฏิบัติธรรมวิหารแดงแห่งนี้ อาคาร แปดสิบ ปีหลวงพ่อธรรมชโย ไม่ใช่อาคารที่มหาเศรษฐีท่านเดียวจะเหมาเป็นเจ้าของบุญคนเดียว แม้ครอบครัวของเรามีบุญได้มีโอกาสเป็นประธานหลัก แต่ทุกๆท่านที่มีส่วนได้ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันสร้างขึ้นมาตั้งแต่เริ่มต้นกระทั่งวันนี้มีความปลื้มร่วมกัน แล้วก็ ชื่นชมอนุโมทนาซึ่งกันและกันอย่างยิ่งนะคะ อยากให้ทุกท่านได้มาปลื้มด้วยกัน ขอเรียนเชิญมารับบุญร่วมกัน บูชาธรรมหลวงพ่อร่วมกัน กับการสร้างอาคาร แปดสิบ ปี หลวงพ่อธรรมชโยนะคะ อนุโมทนาบุญล่วงหน้ามาอย่างทุกๆท่านค่ะ
อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ มาต่อกันที่ข่าวจากธุดงคสถานล้านนาจังหวัดเชียงใหม่ จัดโครงการอบรมบรรพชาสามเณรลูกแก้วรุ่นที่ สามสิบเจ็ด เพื่อให้นักเรียนชายนะคะได้มาบรรพชาเป็นสามเณร ทดแทนคุณบิดามารดาเรียนรู้วัฒนธรรมชาวพุทธ และคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า รวมทั้งเป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาด้วยค่ะ โดยปีนี้นะคะมีนักเรียนชายหลายๆโรงเรียนในจังหวัดเชียงใหม่สมัครเข้าร่วมโครงการอบรมบรรพชาสามเณรลูกแก้วรุ่นที่ สามสิบเจ็ด ซึ่งได้รายงานตัวเข้าโครงการมาตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ และได้ประกอบพิธีตัดปอยผมจากพระอาจารย์ ทั้งผู้ปกครอง ท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความปลื้มปิติ โดยเฉพาะผู้ปกครองบางท่านหลั่งน้ำตาออกมา เพราะปลื้มใจที่บุตรได้บรรพชาเป็นสามเณรค่ะ จากนั้นนาคลูกแก้วได้ประกอบพิธีฝากตัวเป็นศิษย์กับพระอาจารย์เพื่อน้อมรับการอบรมสั่งสอนจากพระอาจารย์และพระพี่เลี้ยงทุกท่าน เพื่อที่จะได้ฝึกฝนคุณธรรม นั่งสมาธิกลั่นใจให้ผ่องใส เตรียมตัวเป็นสามเณรกันอย่างตั้งใจ เมื่อมาถึงวันที่พ่อแม่ผู้ปกครองทุกท่านรอคอย คือวันที่นาคลูกแก้วจะได้เข้าสู่พิธีบรรพชาเป็นสามเณรโดยพิธีเริ่มด้วยการเวียนประทักษิณของขบวนนาคลูกแก้ว พร้อมด้วยคณะเจ้าภาพผู้ปกครอง คณะญาติมิตร ก่อนจะได้ประกอบพิธีขอขมา เพื่อให้นาคลูกแก้วได้ปลดกังวลเรื่องทางโลก เตรียมกายวาจาใจให้สะอาดบริสุทธิ์ เตรียมพร้อมที่จะเรียนรู้และประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยนาคลูกแก้วได้แปรแถวเข้ามากราบขอขมาและรับผ้าไตรจากผู้ปกครองจากนั้นเป็นพิธีบรรพชาสามเณร โดยได้รับความเมตตาจากพระครูโกศลธรรมวิจัย เป็นพระอุปัชฌาย์ ให้โอวาทมูลกรรมฐานแก่นาคลูกแก้วเพื่อประคองจิตให้สูงขึ้นจากเพศคฤหัสถ์ เป็นเพศสมณะผู้ถึงพร้อมด้วยศีลาจารวัตรอันงดงามพร้อมที่จะคล้องอังสะเปลี่ยนผ้าห่มดองครองผ้ากาสาวพัด ซึ่งเป็นประดุจสัญลักษณ์ของธงชัยพระอรหันต์ผู้ที่จะหลุดพ้นจากภัยในวัฏสงสารเมื่อบรรพชาสามเณรเรียบร้อยแล้วผู้ปกครองได้ร่วมกันถวายบาตรแด่สามเณรใหม่เพื่อเป็นเครื่องอัฐบริขารในการดำรงชีวิตในเพศสมณะด้วยความปลื้มปิติกันทุกคนโดยเฉพาะโยมพ่อโยมแม่ยิ่งปลื้มปิติเป็นพิเศษที่ดีใจได้เกาะชายผ้าเหลืองพระลูกชายขึ้นสวรรค์ โดยหลังจากนี้สามเณรทุกรูปจะได้รับการฝึกฝนอบรมตนเองภายใต้การดูแลจากพระอาจารย์พระพี่เลี้ยงโดยจะได้ศึกษาธรรมะปฏิบัติธรรมและปฏิบัติศาสนกิจรวมทั้งมีการบิณฑบาตโปรดญาติโยมอีกด้วยค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะกับทุกท่านนะคะที่ได้จัดโครงการดีๆขึ้นค่ะ ในช่วงนี้นะคะเป็นโค้งสุดท้ายกันแล้วนะกับการทำหน้าที่ชวนบวชสามเณรในโครงการบรรพชาสามเณร ห้าพัน รูปฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งน้องๆเข้าร่วมโครงการนะคะก็ได้ทยอยเข้ามารายงานตัวตามศูนย์อบรมต่างๆกันแล้วค่ะซึ่งทั่วประเทศนะคะจะถึงวันที่รายงานตัววันสุดท้ายนะ ยี่สิบสี่ มีนาคมที่จะถึงนี้เราไปรับชมภาพบรรยากาศในการทำหน้าที่ชวนบวชของทั้งพระอาจารย์แล้วก็ผู้นำบุญชวนบวชในจังหวัดลพบุรีและจังหวัดเชียงรายกันนะคะซึ่งได้ลงพื้นที่ชวนบวชกันอย่างเต็มที่ค่ะเพื่อนำข่าวโครงการบรรพชาสามเณร ห้าพัน รูปนี้ไปประชาสัมพันธ์ให้น้องๆเยาวชนชายได้รับทราบเราไปรับชมภาพบรรยากาศและร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ คณะพระอาจารย์จากธุดงคสถานชัยบาดาลพร้อมด้วยผู้นำบุญชวนบวชจังหวัดลพบุรีได้ตะลุยลงพื้นที่ชวนบวชสามเณรในโค้งสุดท้ายกันอย่างเต็มที่โดยครั้งนี้นะคะได้ไปตามโรงเรียนต่างๆในจังหวัดลพบุรีจำนวนถึง สิบแปด แห่งค่ะและก็ชุมชนในอำเภอชัยบาดาลเพื่อจะเชิญชวนน้องๆเยาวชนชายบวชสามเณรในโครงการบรรพชาสามเณร ห้าพัน รูปฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทยประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งได้ให้ข้อมูลกับโครงการนะคะให้เด็กๆได้ทราบว่าเป็นการบวชเพื่อทดแทนคุณบิดามารดาบวชเพื่อให้พ่อแม่ได้เกาะชายพระเหลืองขึ้นสวรรค์ฝึกฝนอบรมตนเองตามหลักพุทธวิธีซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใช้ฝึกคนธรรมดาให้เป็นพระอรหันต์ผู้หมดกิเลสมาแล้วในอดีต และผู้ปกครองไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะว่าจะมีพระพี่เลี้ยงให้การดูแลอย่างใกล้ชิด ซึ่งได้รับการตอบรับจากน้องๆสมัครบวชกันหลายคนค่ะ ส่วนท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะ เห็นถึงประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับน้องๆ จึงได้เชิญชวนเด็กๆให้เข้าร่วมบวชอีกแรงหนึ่ง เพราะเห็นว่าเป็นโครงการที่ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ในช่วงปิดภาคเรียน แทนที่จะใช้เวลากับการเที่ยวเล่นหรือเล่นเกม ที่สำคัญนะคะ จะได้ห่างไกลจากอบายมุข เมื่อจบโครงการก็จะได้นำความรู้มาปรับใช้ในการใช้ชีวิตประจำวันต่อไปค่ะ ทางด้านของพระอาจารย์ภวิน ฐานิฐานินโทนะคะ และก็พระอาจารย์ ชัยวัฒน์ กันตรัตโนจากศูนย์ปฏิบัติธรรมเชียงราย ก็ได้ไปเทศสอนธรรมะให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านห้วยไคร้จังหวัดเชียงราย เรื่องศีลธรรม พร้อมกันนี้ได้นำนักเรียนนั่งสมาธิและถือโอกาสมาประชาสัมพันธ์เชิญชวนน้องๆนักเรียนชาย สมัครร่วมโครงการบรรพชาสามเณร ห้าพัน รูป ฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย เมื่อนักเรียนได้รับทราบแล้วก็เห็นถึงความสำคัญของโครงการบรรพชาจากพระอาจารย์แล้วนะคะ รวมถึงกิจกรรมต่างๆที่จะได้ร่วมทำในระหว่างร่วมโครงการ ก็ชักชวนกันกรอกใบสมัครบวชทันทีค่ะ บางคนได้ขอกลับไปขอคำอนุญาตนะคะจากผู้ปกครองก่อน ทั้งยังตั้งใจจะนำข้อมูลจากพระอาจารย์ถ่ายทอดไปแจ้งให้ผู้ปกครองได้รับทราบ เพื่อที่ผู้ปกครองจะได้อนุญาตให้ตนเองสมัครเข้าร่วมโครงการค่ะ บรรยากาศคึกคักนะคะในช่วงโค้งสุดท้ายอนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยค่ะ ในช่วงนี้นะคะมาติดตามข่าวจากชมรมพุทธรักษาจังหวัดชายแดนใต้ จัดกิจกรรมเยาวชนจิตอาสารักบวร จังหวัดปัตตานีประจำเดือนมีนาคมค่ะ เมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมา ชมรมพุทธรักษาจังหวัดชายแดนใต้ จัดกิจกรรมเยาวชนจิตอาสารักบวร จังหวัดปัตตานีประจำเดือนมีนาคม นำโดยนายบุญเหลือจันทรศิริ ประธานชมรมรักษาจังหวัดปัตตานี นางจินตนาจันทรศิริ หัวหน้าฝ่ายกิจกรรมชมรมพุทธรักษาจังหวัดปัตตานี และเจ้าหน้าที่ชมรมพุทธรักษาจังหวัดปัตตานี นำเยาวชนนักเรียนจากโรงเรียน วัดทรายขาว อำเภอโคกโพ จังหวัดปัตตานี จำนวน สามสิบ คน เข้ากราบนมัสการพระชัยยายานะนาโถ ณ วัดทรายขาว อำเภอโคกโพ จังหวัดปัตตานีค่ะ เพื่อที่จะขอความเมตตาพระอาจารย์นะคะ ได้ดำเนินกิจกรรมในครั้งนี้ ซึ่งเริ่มจากการสวดมนต์ รับศีล นั่งสมาธิ ถวายจตุปัจจัยไทยธรรม และทำนุบำรุง ศาสนสถาน ทั้งการปัดกวาดเช็ดถูเสนาสนะต่างๆ ภายในวัดด้วย สำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ ฝ่ายกิจกรรมชมรมพุทธรักษาจังหวัดชายแดนใต้ จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้เยาวชนไทยพุทธในพื้นที่ ได้แสดงตนเป็นพุทธมามกะ คือฝึกการอาราธนาศีลห้า การกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรมและการนั่งสมาธิ ตลอดจนทำนุบำรุงวัดวาอารามในพื้นที่ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ก่อให้เกิดผู้นำเยาวชนรุ่นใหม่ ที่มีหัวใจรักการสั่งสมบุญ และรักพระพุทธศาสนา ส่งผลให้เยาวชนเป็นทั้งเด็กเก่งเด็กดี มีคุณภาพต่อไปค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ กับโครงการดีๆ เพื่อที่จะสร้างผู้นำเยาวชนคนรุ่นใหม่ต่อไปนะคะ ในช่วงนี้เรามาติดตามรับชมข่าวบุญจากต่างประเทศกันบ้างค่ะ เราไปเริ่มกันที่วัดพระธรรมกายแมนเชสเตอร์ประเทศอังกฤษนะคะ ได้จัดคลาสสมาธิเบื้องต้นกับชาวท้องถิ่นค่ะ เมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมา วัดพระธรรมกายแมนเชสเตอร์สหราชอาณาจักรก็ได้จัดคลาสสมาธิเบื้องต้นแก่ชาวท้องถิ่นโดยก่อนปฏิบัติธรรมคุณมาร์ติน ซึ่งเป็นผู้ประสานงานชาวท้องถิ่นได้แนะนำสมาชิกใหม่ รวมทั้งแนะนำการกราบพระประธาน การกราบพระอาจารย์ด้วยความนอบน้อม เพื่อให้ทุกท่านได้เข้าใจวัฒนธรรมชาวพุทธ จากนั้นพระอาจารย์สุมิตร สุหัจโช ได้สร้างบรรยากาศด้วยการเปิดสื่อพร้อมทั้งพูดคุยทักทาย ให้ทุกท่านมีอารมณ์สบาย พร้อมทั้งแนะนำวิธีการปฏิบัติธรรมเบื้องต้นโดยพระอาจารย์แนะนำให้ปรับร่างกายให้สบายผ่อนคลายมากที่สุด ถ้าสบายร่างกายจะกลืนหายไปกับบรรยากาศ จากนั้นปรับใจให้สบาย ผ่อนคลาย นิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบาย แล้วนำใจมาวางไว้ตรงที่สบาย เมื่อมีความฟุ้งให้ภาวนาในใจเบาๆว่า สัมมาอรหัง สัมมาอรหัง จนกว่าใจจะสงบ ไม่ให้แอนตี้ความฟุ้งให้ทำใจเฉยๆ ตามแนวคำสอนของพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร ที่ท่านได้เมตตาบอกว่าไม่สู้ไม่หนี ทำดีเรื่อยไป ทำให้หลายท่านมีผลการปฏิบัติธรรมที่ดี อย่างน้อยที่สุดก็คือมีความโล่งโปร่ง เบาสบาย บางท่านมีความสงบ พบสุขในใจ ซึ่งน้อยคนนักในโลกนี้ ที่จะร้องสุข ส่วนใหญ่จะร้องทุกข์กันเป็นหลักทำให้หลายท่านติดใจและอยากที่จะกลับมาปฏิบัติธรรมอีกค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ มาต่อกันที่วัดพุทธเคปทาวน์ประเทศแอฟริกาใต้นะคะ ได้จัดปฏิบัติธรรมให้กับชาวท้องถิ่นค่ะ ณ วัดพุทธเคปทาวน์ประเทศแอฟริกาใต้มีชาวท้องถิ่นให้ความสนใจมาร่วมปฏิบัติธรรมกันหลายคนค่ะโดยได้รับความเมตตาจากพระบุลากร ฐานะทาโร และพระรัฐศาสตร์ ชยนันโท เมตตานำจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ซึ่งใครก็ตามที่นำมาปฏิบัติจะเป็นเครื่องสนับสนุนให้สามารถบรรลุธรรมได้ เป็นหนังสือที่เรียบเรียงขึ้นจากพระธรรมเทศนาของหลวงพ่อทัตตชีโว รองเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ซึ่งได้น้อมนำการบ้านสิบข้อของหลวงพ่อธรรมชโยมาอธิบายขยายความ ให้ผู้ฟังเกิดความเข้าใจอย่างถูกต้องว่า แท้จริงแล้วการฝึกฝนตามการบ้านสิบข้อนั้น คือการปฏิบัติอริยมรรคมีองค์แปดในชีวิตประจำวันจากนั้นพระอาจารย์ได้นำชาวท้องถิ่นปฏิบัติธรรมร่วมกัน ซึ่งทุกท่านมีผลการปฏิบัติธรรมที่ดี นั่งแล้วรู้สึกนิ่งเบาสบาย เข้าถึงความสงบภายใน วัดพุทธเคปทาวน์นะคะ ซึ่งโดยคณะพระอาจารย์และเจ้าหน้าที่ทุกท่านต่างมุ่งเน้นให้ความสำคัญในการเผยแผ่ธรรมะสู่ใจชาวท้องถิ่น จึงได้จัดปฏิบัติธรรมเป็นประจำทุกสัปดาห์ เพื่อสร้างบุคลากร พระภิกษุอุบาสกอุบาสิกาอาสาสมัครเจ้าภาพชาวท้องถิ่น ให้มาเป็นกำลังหลักในการปักหลักเผยแผ่พระพุทธศาสนา ณ เมืองเคปทาวน์แห่งนี้ให้เจริญรุ่งเรืองมั่นคงสืบต่อไปค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ กับผู้นำบุญนะคะที่วัดพุทธเคปทาวน์ค่ะ และในช่วงนี้ค่ะ เรามาที่โซนเอเชียกันบ้าง ไปกันที่วัดพระธรรมกายโตชิงิประเทศญี่ปุ่น ได้จัดพิธีสมโภชยอดอุโบสถ บูชาธรรม แปดสิบ ปีหลวงพ่อธรรมชโยค่ะ โดยภายในงานผู้แทนสาธุชนได้ประกอบพิธีจุดประทีปบูชาพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร ก่อนที่พระครูปลัดสุเนศชละพินโยประธานสงฆ์วัดป่าธรรมกายนานาชาติโตชิงิ จะได้นำคณะสงฆ์และสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน ปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส ทั้งยังได้นำสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร จากนั้นกัลยาณมิตรสุภาพร ฮาโทริ ประธานภาคพื้นประเทศญี่ปุ่น ได้ประกอบพิธีเปิดม่านมงคลยอดอุโบสถ บูชาธรรม แปดสิบ ปีหลวงพ่อธรรมชโย พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ได้ร่วมกันเจริญพระพุทธมนต์ในพิธีสมโภชยอดอุโบสถและนำอธิษฐานจิต ในการนี้คณะเจ้าภาพได้ร่วมกันถวายปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์สำหรับพิธีสมโภชยอดอุโบสถบูชาธรรม แปดสิบ ปีหลวงพ่อธรรมชโย นับเป็นบุญใหญ่หลังจากที่รอคอยการสถาปนาอุโบสถหลังนี้มาถึง หก ปี ซึ่งเป็นยอดอุโบสถหลังแรกของวัดพระธรรมกายในประเทศญี่ปุ่น และนอกจากนี้วัดพระธรรมกายโตชิงิจะได้จัดพิธียกยอดอุโบสถบูชาธรรม แปดสิบ ปี หลวงพ่อธรรมชโย ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมที่จะถึงนี้อีกด้วยค่ะ มาต่อกันนะคะ ข่าวจากวัดพระธรรมกายฟลอริดาประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ได้จัดกิจกรรมงานบุญที่ร้านเชสควันค่ะ ณร้านเชสควันเมืองเมลเบิร์น รัฐฟลอริดา คณะสงฆ์วัดพระธรรมกายฟลอริดา ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้เมตตาไปเป็นเนื้อนาบุญ เพื่อจัดกิจกรรมบ้านกัลยาณมิตร โดยภายในงานมีคณะกัลยาณมิตรในรัฐฟลอริดา มาร่วมกันสั่งสมบุญ เริ่มต้นจากพิธีอาราธนาศีลห้า และพิธีถวายกองบุญทอดผ้าป่าบำรุงวัด ซึ่งประธานกองบุญได้แก่กัลยาณมิตรอุ่นจิต รุธิรสิริ ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ประธานกองบุญได้แก่กัลยาณมิตรแองเจล่า อัลเมโด พร้อมกันนี้คณะประธานและสาธุชนผู้มีบุญได้ร่วมกันถวายภัตตาหาร ถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ค่ะ เมื่อเสร็จสิ้นกิจกรรมงานบุญบ้านกัลยาณมิตร สาธุชนทุกท่านต่างปลื้มปิติและเบิกบานพร้อมทั้งได้ถ่ายภาพประวัติศาสตร์ร่วมกัน เพื่อตรึกระลึกนึกถึงบุญที่ทำร่วมกันในครั้งนี้ด้วยค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะกับทุกท่านนะคะที่ต่างประเทศส่งภาพดีๆมาให้เราได้ปลื้มใจกันค่ะ ในช่วงนี้นะคะ BoonNews ก็มีท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมทั้งจากทั่วประเทศด้วยนะคะ ที่ไหนจะติดอันดับท็อป สิบ กันบ้างไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีดังนี้ค่ะ อันดับหนึ่งนครหลวงสิบ อันดับสองนครหลวงหนึ่ง อันดับสามนครหลวงหก อันดับสี่นครหลวงห้า อันดับห้านครหลวงสิบหก อันดับหกนครหลวงเก้า อันดับเจ็ดนครหลวงสิบสอง อันดับแปดนครหลวงสิบเอ็ด อันดับเก้านครหลวงสิบเจ็ด และอันดับสิบนครหลวงเจ็ดค่ะ ส่วนท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากทั่วประเทศมีดังนี้ค่ะ อันดับหนึ่งจังหวัดศรีสะเกษ อันดับสองจังหวัดขอนแก่น อันดับสามจังหวัดปทุมธานี อันดับสี่จังหวัดเลย อันดับห้าจังหวัดมหาสารคาม อันดับหกจังหวัดอำนาจเจริญ อันดับเจ็ดจังหวัดตาก อันดับแปดจังหวัดสกลนคร อันดับเก้าจังหวัดลำปาง และอันดับสิบจังหวัดลำพูนค่ะ ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะกับทุกท่านที่ได้ร่วมกันสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรอย่างตลอดต่อเนื่องค่ะ ในช่วงนี้นะคะเรามีข่าวบุญมาประชาสัมพันธ์ค่ะ ขอเชิญชวนผู้มีบุญทั่วโลกร่วมกันสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรที่ยอดสวด หกพันสองร้อยสามสิบสี่ ล้านจบ เนื่องในวันพระขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสี่ ตรงกับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ สวดแล้วก็อย่าลืมนะคะ ส่งยอดสวดกันมาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟอร์ ไบรท์เตอร์ เวิลด์ ดอท คอม ค่ะ และเชิญชวนทุกท่านร่วมพิธีในการบรรพชาสามเณร ห้าพัน รูปนะคะ ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ณ บ้านแก้วเรือนทองคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ ห้า สี่ สอง ห้า สี่ หนึ่ง และ ศูนย์ หก สี่ สี่ หก เก้า หก เก้า ห้า หนึ่ง ค่ะ และขอเชิญเยาวชนชายนะคะ อายุระหว่าง สิบถึงสิบแปด ปี สมัครเข้าร่วมโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ปิดเทอมมาเติมธรรมกันค่ะ สมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมประจำจังหวัดทั่วประเทศอบรมระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบแปด มีนาคม ถึงวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของข่าวสารงานบุญที่เรานำมาฝากคุณผู้ชม ให้ได้ร่วมอนุโมทนาบุญกันไปทั่วโลกนะคะ ช่วงนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะ เรามาปิดท้ายกันที่พุทธสุภาษิตบทที่ว่า ณปาเรสังวิโลมานิ ไม่ควรใส่ใจคำแสลงหูของผู้อื่นค่ะ ช่วงนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ